เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
แล้วก็มาถึงช่วงสน.เปิดใจนะคะ ตอนนี้ค่ะปาล์มกับพี่กฤษนะคะ ก็ได้มานั่งอยู่ในห้องทำงานของท่านผู้กำกับเลยนะคะ ท่านพันตำรวจเอกชุมพลพุ่มพวงนะคะ ผู้กำกับการสน.ทองหล่อนั่นเองค่ะ สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะ มานั่งอยู่ในห้องทำงานมาพูดคุยกันนะคะ
ครับ
ครับ
กับท่านเลย
ก็ท่านผู้กำกับสบายดีนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ทางรายการสน.ในดวงใจนะครับก็มาขออนุญาตรบกวนเวลาเพื่อที่จะมาล้วงเลาะเจาะลึก
ค่ะ
ผู้กำกับสักนิดครับว่า ท่านผู้กำกับ ประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับการทำงานครับแล้วก็มาอยู่ที่นี่เนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวง
ครับ
ใช
ใจกลาง่เมืองหลวงเลยโอ้ยชาวต่างชาติก็มาก
ค่ะ
นะครับพี่น้องคนไทยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นจุดโชว์เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันก็ต้องมีอุปสรรคและปัญหาเยอะแยะมากมายแ
ค่ะ
ครับ
ต่ก็ก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านผู้กำกับขออนุญาตเรียกพี่ถั่วได้ไหมครับผมต้องบอกได้จะได้ดูเป็น
ได้ครับได้ครับ <laughs> ครับ
ใกล้ชิดกันหน่อย
ใกล้ชิดกันนิดนึงนะครับต้องเรียนถามผู้กำกับถั่วว่า
ครับครับได้ครับ
ประวัติรับราชการนะครับท่านเริ่มต้นตั้งแต่เป็นนักเรียนในร้อยนะครับเมื่อรุ่นไหนอย่างไรแล้วก็รับราชการครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับครับ
ก็สำหรับตัวผมนะครับจบนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นที่ 38นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ จบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช2528 นะครับ
ครับ
หลังจากจบมาก็ไป ดำรงตำแหน่งที่ภูธรอยู่ช่วงหนึ่งคือไปเป็นรองสารวัตรสอบสวนที่
ค่ะ
สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลา
ครับ
นะครับ
ค่ะ
รับราชการที่สงขลาอยู่ประมาณ2ปีกว่า
ครับ
จากนั้นก็ย้ายกลับเข้ามาก็ใช้ชีวิตอยู่ใน นครบาลมาโดยตลอดนะครับก็วนเวียนอยู่
ค่ะ
เรียกว่าเกือบทุกบกและในนครบาลนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงที่เป็นผู้กำกับนี่ก็ ได้รับความไว้วางใจจากผู้บัญชา
ครับ
ได้ ทำงานหลายด้านนะครับเริ่มแรกจากเป็น
ครับ
ผู้กำกับที่กองบังคับการตำรวจจราจรก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็น สมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นผู้กำกับกรุงเทพ
ครับ
นะครับดูแลกองกำกับการหนึ่งก็คือดูแลภาพรวมของการจราจรทั้งกรุงเทพ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอยู่1ปีปรากฏว่าผู้บัญชาก็ให้ไปหาประสบการณ์อีกนะครับก็ไปเป็นผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็ก
ครับ ครับ
นะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกปีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับจากนั้นก็ย้ายไปเป็นผู้กำกับ ที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ ถือว่าเป็นช่วงที่ ชีวิตตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าไปถึงก็น้ำท่วมเลย
ครับ อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
ครับไปที่บางเขนน้ำท่วมนะครับแต่ก็สนุกดีคือ
อ๋อ ฮะ
จากที่เราเคย ดูแลทุกสุขประชาชนพ่อแม่พี่น้องในเรื่องคดีต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้มีประสบการณ์ใหม่คือไปเจอน้ำท่วมนะครับ
ครับ
เราก็ได้ ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย
ครับ
นะครับในขณะที่เจ้าที่ตำรวจขณะนั้นก็ถือเป็นผู้ประสบภัยด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเราจะ
ต้องทำสองสถานะเลย
เรานอกจากเราต้องช่วยตัวเองแล้วเรายังต้องออกไป
ช่วยประชาชน
ช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ ถือว่าเป็นความประทับใจส่วนหนึ่งในชีวิตนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ต้องยอมรับเลยว่าสถานีตำรวจนครบาลบางเขนตอนนั้นนะครับกำลังอยู่ครบ
ครับ
100%
ค่ะ
ครับ
นะครับกินนอนอยู่ที่โรงพักอยู่ ประมาณ 3-4 เดือนช่วงน้ำท่วม
ครับ
นะครับก็ได้รับคำชมจากผู้บัญชา
ครับ
นะครับพอช่วงหมดน้ำท่วมผู้บัญชาก็เลย ย้ายมาให้มาอยู่ที่สน.ทองหล่อ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อให้มาลองเปลี่ยนหน้างาน
ครับ
มาดูแลงานที่
เขาเรียกชั้นในเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับครับครับ
ครับให้เข้ามาชั้นในหน่อยนะครับ ก็ สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อในพื้นที่รับผิดชอบในประมาณ17ตารางกิโลเมตร
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็น ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่พิเศษ
ครับ
นะครับเป็นพื้นที่พิเศษใจกลางกรุงเทพมหานคร
เป็นยังไงครับพื้นที่พิเศษ ครับ
คือพื้นที่สภาพพื้นที่ของสน.ทองหล่อนี้จะไม่เหมือนโรงพักทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
นะครับโรงพักทั่วๆไปในพื้นที่ส่วนมากถ้าเป็นย่านเศรษฐกิจก็จะเป็นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นที่พักอาศัยก็เป็นที่พักอาศัย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าของทองหล่อนี่เรารวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว
ผมครับ ครับ
นะครับ ชีวิต การดำเนินชีวิตของทองหล่อนี่จะ24ชั่วโมง
เหรอ
ค่ะ
นะครับเป็นทั้งย่านธุรกิจ
ครับ ครับ
พอเลิกธุรกิจแล้วก็เป็นย่านร้านอาหาร
ครับสถานบันเทิง
สถานบันเทิง
ค่ะ
ครับ
นะครับ พอหมดนั้นก็จะเป็นที่พักอาศัยด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ค่อนข้างจะมีฐานะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในวงสังคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ชาวต่างชาติที่มาพักอยู่ในเขตทองหล่อก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับบริหาร
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น วงจรชีวิตของพื้นที่ทองหล่อเนี่ยจะ24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักพอสมควร
ค่ะ
แล้วท่านผู้กำกับครับเข้ามาในสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
ชมเชย
ครับ
ใช่ไหมครับท่านผู้กำกับเนี่ยมาถึงปุ๊บก็ต้องพบกับลูกน้องเขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
ท่านวางนโยบายยังไงทำให้คนที่อยู่ใน ความดูแลรับผิดชอบของท่านนั้นเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอยู่กันด้วยความสบายอกสบายใจ
ก็เริ่มแรกคือ งานตำรวจเป็นงานหนักนะครับแล้วก็รายได้ต้องบอกว่าค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น พอผมมารับตำแหน่งนี้เราก็ต้อง มาดูเรื่องความเป็นอยู่ของลูกน้องก่อนนะครับทั้งเรื่องสวัสดิการ
ค่ะ
ที่พักอะไรต่างๆนะครับก็หลังจากที่ผมมาอยู่ผมก็พยายาม
ครับ
ปรับปรุงสภาพความอยู่ของลูกน้อง
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาศัยเรื่องแฟลต
ครับ
นะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
ครับ
นะครับพยายาม ให้สิทธิ์เจ้าที่ตำรวจเราเข้าไปอยู่ในแฟลต
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าง ซึ่งบางห้องนี่อาจจะ อยู่คนเดียวเราก็
แบ่งกัน
พยายามปรับเปลี่ยนนะครับคือให้เพื่อนเข้าไปอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ยห้องหนึ่งอาจจะอยู่กัน4คน3คนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีที่พักอาศัยเพื่อ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
นะครับในเรื่องสวัสดิการก็มีหลายเรื่องที่ทำนะครับอย่างเรื่องโครงการอาหารกลางวัน
ครับ
นะครับเราก็เลี้ยงเจ้าที่ตำรวจทั้งโรงพัก
อ๋อครับ
นะครับ
ค่ะ
ดีครับ อ๋อครับ
แล้วอีกส่วนก็คือ เราได้ตั้งกองทุนกู้ยืม
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่มีความเดือดร้อนที ต้องบอกว่าบางคนหมุนเงินไม่ค่อยทันในแต่เดือน
หมุนไม่ทัน
ค่ะ
นะครับเราก็มีการจัดตั้งกองทุน
อ่า ครับ
นะครับส่วนหนึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกตตลสน.ทองหล่อ
อ๋อครับ
นะครับช่วยกัน บริจาคเงินมาตั้งเป็นกองทุน
เอาละค่ะแต่ว่านอกจากเรื่องที่นโยบายต่างๆการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาการต่างๆเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของโครงการข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า
ครับ
ว่าที่สถานีตำรวจทองหล่อเนี่ยเขามีโครงการอะไรยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ สำหรับโครงการในช่วงนี้ส่วนใหญ่ หลักๆที่เป็นโครงการของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเราก็จะ เรียกว่า เหมือนกัน
ทำกันเป็นปกติ
ครับเป็นปกติเหมือนกันทุกโรงพักนะครับแต่ว่าที่เราต้องเตรียมการในอนาคตคือเกี่ยวกับการ
ครับ
AEC นะครับที่
อ๋อเรื่อง AEC
ค่ะ
ครับเรื่อง
ใช่ใช่
อ่า
AEC
ใช่
ใกล้แล้ว
ใช่ครับอาเซียน
ครับ
Economic Community
ใช่เพราะว่า
ตรงนั้นครับ
พื้นที่ของสน.ทองหล่อเนี่ย
ครับ
สำหรับชาวต่างชาตินี่ต้องถือว่าค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับมีชาวต่างชาติพักอาศัยอยู่ สำรวจคร่าวๆประมาณ 50,000 คน
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่พักนะฮะที่พักอยู่ตามคอนโดตามบ้านเช่าอะไรต่างๆนอกจากนั้นก็จะมีผู้มาใช้บริการนะครับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการตามร้านอาหารตามสถานบริการในพื้นที่
ครับ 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 ครับ
นะครับ ซึ่งมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจากการสำรวจเนี่ยล่าสุดเนี่ย ย่านที่ชาวต่างชาติเคยไปเที่ยวไปพักผ่อนอย่างเส้นโซนท่านในพวกแถวบางรักอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เริ่มลดน้อยลง
ครับ
ค่ะ
นะครับเริ่มขยายตัวออกมาทางด้านทองหล่อ
อ๋อค่ะ
ครับ
ในตามเส้นสุขุมวิท
ครับ
นะครับเพราะว่า ทางโซนสุขุมวิทนี่จะค่อนข้างครบมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารต่างชาติครับ
แถวอโศกใช่ไหมใกล้ๆอโศกใช่ไหมครับว่าเป็น
อโศก
ครับทางอโศกรวมทั้งในแถวซอย
พื้นที่
ในซอยทองหล่อ
ทองหล่อ
ครับ
นี่ก็เยอะ
แล้วก็ช่วงสุขุมวิทในเขตทองหล่อนี่
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะมี มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของต่างชาตินะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ชาวต่างชาติส่วนมากเขาจะ ช่วงหลังนี่จะนิยมมาด้านนี้นะครับมีการไปโพสต์
ครับ
ในเว็บไซต์เชิญชวนกันเองอันนี้คือเขาทำกันเองนะครับ
ครับ
ที่เราดูก็คือเชิญชวนคนที่จะมาถ้ามาพักควรจะมาพักแถวนี้
ครับ
แถวโซนทองหล่อเพราะว่า
ครับ
สามารถสะดวกครบ
สะดวก ใช่ไหมครับครับ
นะครับแล้วก็การเดินทางจราจรก็สะดวกนะครับมีรถไฟฟ้ามีอะไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาหารการกินก็หาง่าย เรียกว่ามีเกือบทุกชาตินะครับอาหาร
ค่ะ
อ่าฮะ
ที่ทองหล่อ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาต่างชาติเกิดมีเหตุจำเป็นที่ต้องเข้ามาในโรงพัก
มีเหตุ
ครับ
ท่านผู้กำกับมีเขาเรียกว่าการต้อนรับกับชาวต่างชาติเนี่ยด้วยวิธีใดบ้างครับเช่นเข้ามามีล่ามมีอะไรบ้างไหมครับผมเลยอยากถามเป็นโครงการ
มีล่ามไหมอา
ก็
ของท่าน
สน.ทองหล่อนี่ต้องบอกว่า ทุกวันนี้จะมีชาวต่างชาติข
ครับ
ึ้นมา ขอรับบริการก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับก็
ครับ ครับ
ในภาษาหลักๆอย่างเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาพื้นๆเนี่ยเราทางเจ้าที่ตำรวจเราก็สามารถพอสื่อสารได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่จะมีบางภาษาที่
พิเศษหน่อย
พิเศษหน่อย
อย่างเช่นภาษาอะไร
ครับ
นะครับอย่างเช่นภาษาจีนญี่ปุ่นเกาหลี
บ้างคะ
ครับ
เพราะว่าโซนทองหล่อนี่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ได้มีการอบรมเป็นโครงการล่ามอาสา
ค่ะ
ครับ
นะครับที่เราดำเนินการไปแล้ว
อ๋อครับ
มันจะ มี2โครงการที่อบรมควบคู่กันคือเป็นล่ามอาสา
ครับ ครับ
แล้วก็ อีกส่วนคืออาสาสมัครพิทักษ์นักท่องเที่ยว นะครับ
อ๋อครับ
อืมเป็นยังไงคะพิทักษ์นักท่องเที่ยวด้วย
น่ารักน่ารักโครงการชื่อน่ารักมาก
ก็คือ เราได้มีการรวมตัวของเจ้าที่รปภ.นะครับภายใน
ค่ะ
ครับ
พื้นที่มาอบรม
ครับ ครับ
เพื่อให้เขามีจิตใจในการที่จะให้บริการแก่นักท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
นะครับเราให้ความรู้เขาในเรื่องข้อกฎหมาย เรื่องการป้องกันตัวศิลปะการป้องกันตัว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางครั้งก็มีชาวต่างชาติที่มาก่อเหตุมีอะไรนะครับจำเป็นจะต้องมีความรู้
ครับ ครับ
นะครับเราก็ มีวิทยากรต่างชาตินะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่พักอาศัยในพื้นที่เขาก็มาให้ความรู้แก่ผู้อาสาสมัครนะครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เป็นภาษาที่แปลกๆขึ้นมานะครับ
ครับ
เราสามารถเรียกตัวล่ามอาสาเราได้ตลอด24ชั่วโมง
อ๋อแสดงก็มีคนที่เป็นอาสาสมัคร
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็
ที่เป็นล่าม
ที่เป็นล่าม
24ชั่วโมงคือเขาเรียกว่า
ครับ
โทรตามได้
มีจิตสาธารณะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานของข้าราชการทางตำรวจ
ครับ เพราะว่าล่ามอาสาที่เราหามาอบรมเนี่ย
ครับ
เราดูจาก การทำงานของแต่ละคน
ครับ
ให้มันครอบคลุมได้24ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
บางคนก็ทำงานกลางวันทำงานโรงแรม
ค่ะ
ครับ
บางคนก็ทำงานสถานบริการกลางคืนนะครับคือเราพยายาม
ครับ
คัดตัวให้หลากหลายซึ่งมีวงรอบในการทำงานครอบคลุม24ชั่วโมง
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ชาวต่างชาติที่มาในพื้นที่ส่วนมากเวลาเขามาเขาก็ จะมีคนไทยหรือเพื่อนเขามาด้วย
ครับ
ค่ะ
ที่พอสื่อสารกันได้
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคือล่ามนี่ เรา ที่เราจำเป็นจะต้องจัดหามาเพราะว่ามีความจำเป็นเวลาสอบปากคำหรือซักถามบางที
ครับ
ต้องมีคนที่เซ็นกำกับ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบของกฎหมาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงได้มีการตั้งเป็นโครงการล่ามภาษาขึ้นมานะครับซึ่ง
ครับ
เจ้าที่พวกนี้เราจะมีเป็นเสื้อแจ็คเก็ตให้
ครับ
ค่ะ
นะครับเราข้างหลังเราจะเขียน เป็น Tourist Security
โอ
ค่ะโอ้
นะครั้บ
ครับครับ
มียศเหมือนกัน
นะ
อ่าเฮ้ยอย่างน้อยมีตำแหน่
<laughs> เป็น ให้
<laughs> มีตำแหน่ง
ง ให้รู้
ครับ
ว่าอันนี้เนี่ยนะดูแลเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับเอ๊ะมันมีอันหนึ่งครับที่ผมเห็นนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาของตำรวจก็คือเรื่องของกำลังพลขาด
ครับ
นะทุกโรงพักเท่าที่สัมภาษณ์มาก็มีเรื่องนี้ตลอดเลย
มีตลอดเลยที่นี่
ครับ
ท่านผู้กำกับต้องบอกท่านผู้กำกับถั่วพี่ถั่วมีวิธีการในการบริหารจัดการเรื่องนี้ยังไงครับเวลากำลังพลขาดแล้วจะเอาตรงไหนมาทดแทนล่ะครับ
ครับ คือเรื่องกำลังพลขานี่เป็นปัญหาโลกแตกนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมว่าคงไม่ใช่เฉพาะตำรวจอ่ะ
ครับ
คือถ้าไปถามข้าราชการ
หน่วยงานอื่น
ไม่ใช่ข้าราชการอย่างเดียวผมว่าบริษัทห้างร้านขาดหมด
ฮะ ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า เราจะทำไงให้กำลังพลที่เรามีอยู่สามารถปฏิบัติงานไปได้
ครับ
นะครับเราก็ บางงานเนี่ย เราสามารถมอบหมายให้คนคนเดียวทำได้หลายงานนะครับซึ่ง
ครับ
ในตามตำแหน่งงานเนี่ยอาจจะแบ่งมาว่าคนนี้ทำหน้าที่
ครับ
นำหน้าที่เดียว